และสำหรับฉากแรกจะพาพี่น้องพบกับ ลิเกที่รอที่สวยนะครับนี่ พบกับท่านตั้งแต่ฉากแรกเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ ดอกดินลุกท่าเรือ เหตุการณ์ในของเรื่องจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ท่านที่เพิ่งมาถึงยังไม่มีเก้าอี้นั่งชมนะครับ รายได้ตรงนี้ร่วมกันทำบุญกับทางวัดครับพี่น้อง เนี่ยครับเชิญเลยครับ และติดตามไปด้วยพระเอกมนต์เสกครับ ซ้ายมือครับชุดสีฟ้านี่ครับ และขวามือทางด้านโน้นก็ดาวร้ายพงษ์พัฒน์ลูกท่าเรือ ยังไม่ตามอีก พร้อมด้วยคุณสายชนครับโอ้โหมาเกี่ยวปิดเลยครับเนี่ย ขวามือทางด้านโน้นก็น้องแชมป์นะครับหรือว่าเรื่องชัยราเชน เนี่ยครับทายาทของคุณราเชนเอกลาภสีน้ำเงินน้องเชฟ สีชมพูนั่นน้องโนเกียครับ และดาวตลกน้องเต๋าครับนี่ ให้หากันตั้งแต่ฉากแรกเลยครับ โอ้ยโนเกียบอกกูได้รางวัลแล้วนี่ คุยเลยครับ มึงเนี่ยขับใจหาค่านมหารายได้พอมึงนะ
เสียง เมื่อกี้มันออกมาเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ จำผิดเรื่องเลยแต่ว่า ป่าพยาแล้วบอกหนูออกไปให้เขารู้ว่าหนูมานี่
ไอ้เต๋าออกผิดไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เรานั่งอยู่นึกว่าเราออกผิดไปด้วย ข้าพเจ้าไม่เห็นตกใจเลย
ตลอด
พบกับดาวตลก
ไม่ว่าจะ
พี่กลับมาจะมีลูกด้วยกันแล้ว
น้องเต๋าครับพี่น้อง
ไม่ว่าจะลำบากสักแค่ไหน
คืนนี้แต่งตัวยังกรุงศรีวิไลเลยครับ
เพียงแค่มีพี่อยู่ใกล้ๆแค่นี้ดารณีก็มีความสุขแล้วละจ้ะ
รับบทเป็นคนบ้านนอกครับ
ไม่จำเป็นจะต้องร่ำรวยอะไรขนาดนั้น
เฮ้ย
แต่พี่คิดมากนะ
เฮ้ย
อ้าว
เอ้า
เดี๋ยวถามไอ้คนฉากแรกคืออะไรชื่ออะไรที่ออกแล้วเข้าไปแล้ว
ฮะ
ไอ้คนฉากแรกชื่ออะไรกันแล้ว
ไอ้ตุย
ใครวะ
นี่กูออกถูกยังเนี่ย
<laughs> ถูกแล้วถูกแล้ว
นี่เพื่อนพี่มาตามเลยใช่ไหม
มึงชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
ชื่ออะไร
ฉันเหรอ
มึงจำชื่อได้ไหมเนี่ย
ขนาดเรื่องยังจำไม่ได้ มึงจะมาถามชื่อกูเหรอ
ชื่ออะไรล่ะ
อะไร
ชื่ออะไร
ฉันเหรอ
นี่สุริยา ดารณี
ฉันเหรอ
อ้าวชัดละหรืออะไรล่ะ
เมตตา
อ๋อ
พี่เมตตา
เมตตา
ชื่อเมตตา
คงมาตามพี่ไปตัดฟืนในป่าแล้วแหละ
จ้ะ
นี่
เพราะพี่ตัดเอาไว้
ออกถูกใช่ไหม
ถูกแล้วไม่ผิดแล้ว
พี่สุริยา